ความลับของ Jax ถูกเปิดเผย และความสัมพันธ์ปริศนาของเขากับริบบิทพูดตามตรงเลยนะครับทุกคนว่าเรื่อง The Amazing Digital Circus เนี่ยยิ่งออกตอนใหม่มาเรื่อยๆ ก็ยิ่งดีวันดีคืนขึ้นทุกตอนนะครับคือเราเนี่ยก็เหมือนจะพูดทุกคลิปเลยนะว่าเฮ้ยไอตอนใหม่ของมหัศจรรย์โรงละครดิจิตอลเนี่ยมันเป็นตอนที่ดีที่สุด และใช่ครับพอตอนที่ หก นี้ออกมาณปัจจุบันก็เรียกได้ว่าตอนนี้เป็นตอนที่ดีที่สุดล้มแชมป์เก่าในตอนที่ ห้า ของจริงแหละครับ ใน อี พี ที่ หก นี้นะครับเรียกว่าเป็น อี พี สำหรับการเปิดใจตัวละครเลยก็ว่าได้ เราจะได้เห็นมุมเบื้องลึกเบื้องหลังของตัวละครมากขึ้น หลังทุกๆคนถูกจับคู่ไปอยู่กับอีกคนหนึ่ง ถือว่าเขาเขียนบทมาฉลาดมากๆเลยนะครับไอการเอาชีวิตรอดในสนามประลอง Battle Royale เนี่ยคือนอกจากจะเป็นการ add ฉากบูเข้าไปเพิ่มรสชาติให้กับเรื่องนี้แล้ว เท่านั้นมันยังไม่พอนะครับการแยกคู่กันแบบนี้มันก็เลยทำให้มีช่วงเวลาที่ตัวละครแต่ละคู่ได้แชร์เรื่องราวต่างๆที่ค้างคาหรือกระทั่งปมในอดีตอีกมากมายหลายๆตัวเนี่ยถึงกับคลายปมในจิตใจได้เลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวรากาธาเองที่ได้สุดยอดที่ปรึกษาอย่างคิงเกอร์ในความมืดมาปลอบประโลมจนกล้าจะลุกขึ้นมาคุยเปิดใจกับพอมนี่ไหนจะมีคู่หูไม่สมประกอบอย่างซูเบิลกับแกงเกิลที่ได้รู้กันและกันว่าเราทุกคนนั้นต่างก็ไม่สมบูรณ์แม้ภายนอกจะเป็นถึงหญิงแกร่งไม่กลัวใครทั้งนั้นแต่ข้างในเนี่ยเราทุกคนต่างก็เจ็บปวดไม่แพ้กันรวมถึงคู่หูพอมนี่กับ Jax ที่เปิดตัวความบ้าของพอมนี่เวอร์ชันชั่วร้ายอย่างสมบูรณ์ใน อี พี นี้และก็ได้เห็นมุมลึกๆของ Jax ที่ทำเอานักทฤษฎีออนไลน์หลายคนเนี่ยต้องอึ้งกันเป็นแถบไปเลยเพราะว่าตอนแรกเนี่ยคิดว่าหลายๆคนเลยนะครับมองว่า Jax มันจะต้องเป็นถึงคนคุมเกมแน่ๆไอ้หมอเนี่ยมันจะต้องเป็นพวก จี เอ็ม หรืออะไรสักอย่างแต่ที่ไหนได้ไม่ใช่เลยครับเขาว่ามันก็เป็นแค่คนที่ถูกส่งมาอยู่ในโรงละครที่บิดเบี้ยวนี้เหมือนกับคนอื่นๆไม่ต่างกับปอมนี่นั่นแหละและ Jax เองก็ถือเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่น่าสงสารมากๆตัวหนึ่งด้วยนะครับเพราะเขามีความ sensitive เรื่องเพื่อนและความสัมพันธ์ต่างๆสุดๆแหละครับและเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เรามาพูดคุยกันในคลิปนี้แหละครับเออจริงๆแล้วต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่ามันยังมีเรื่องให้พูดอีกมากมายเลยสำหรับตอนที่หกเนี่ยเผลอๆพูดได้ทั้งอาทิตย์ก็ยังไม่จบเลยไม่ว่าจะเรื่องเคนที่เริ่มกลายมาเป็นบ้ามีความ glitch ให้เห็นบ่อยมากขึ้นและการมันจะกลายเป็นตัวร้ายอย่างสมบูรณ์ไหนจะมีเรื่องพอมนี่ชั่วร้ายที่พอทิ้งความเป็นมนุษย์ไปแล้วเนี่ยน้องแกยิงปืนโดนทุกนัดยังกับการ์ตูนจริงๆหรือนี่จะเป็นวิธีการปลดล็อกความสามารถต่างๆของตัวละครด้วยการละทิ้งความเป็นมนุษย์กันนะไหนจะยังมีเรื่องอีกความลับหนึ่งของคิงเกอร์ที่พี่แกมีพลังชุบชีวิตที่อยู่เหนือกฎของเคนซะอย่างนั้นหรือว่านี่อาจจะเป็นหนทางลับในการพาปอมนี่ออกไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงเอาล่ะสิครับเรียกว่ามีความลับเยอะขนาดนี้คลิปมันต้องยาวมากแน่ๆเอาเป็นว่าเรื่องพวกนี้เราขอติดทุกคนเอาไว้ก่อนถ้าใครอยากให้เอามาขยายให้ฟังนะครับเม้นมาบอกกันข้างล่างหน่อยครับยิ่งทุกคนเข้ามาบวกเยอะๆนะเราจะรีบทำให้ทุกคนได้หายคาใจกันเลยนะครับแต่สำหรับคลิปนี้ ก็ตามหัวเรื่องเลย เรามาเน้นที่เรื่องของ Jax กับความลับในความสัมพันธ์ของเขากับริบบิดกันก่อนโดยริบบิดเนี่ยเป็นตัวละครที่เปิดตัวในตอนที่แล้วให้เราเห็นว่าตัวละครเนี้ยเหมือนจะมีความสัมพันธ์บางอย่างกับ Jax นะครับ คือเป็นคนที่ Jax เห็นเมื่อไหร่อ่ะจะเกิดสะอึกทุกครั้ง เราเห็นชัดเลยว่าเขาเป็นคนที่ Jax แคร์มากๆ แต่ยังไม่มีบอกว่าเป็นอะไรยังไงกันนะครับ แถมการที่ Jax หวนกลับมามีหางอีกแล้วกับซีนในห้องน้ำด้วยเนี่ยมันจะยิ่งตอกย้ำเข้าไปใหญ่เลยว่าไออาการ panic ของเขาที่ทำให้ความเป็นกระต่ายของเขากำเริบออกมาเนี่ยเรื่องที่เขาคิดอยู่ในหัว จนจะกลายเป็นนามธรรมมันจะต้องเกี่ยวกับสิ่งที่เขาระบายกับpomni ในฉากที่ทั้งคู่ชนะการแข่งขันไปแล้วแน่ๆ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของริบบิดที่มันค้างคาในหัว Jax มาตลอดนั่นเองแหละครับ คือตรงนี้เราจะมาเน้นย้ำกับทุกคนครับว่าถ้าใครดูแบบตั้งใจนะจะรู้ว่า Jax เขาไม่มีหางกระต่ายนะครับแต่หางจะโผล่มาเฉพาะตอนสำคัญสำคัญหรือในช่วงที่พี่แกกำลังอารมณ์อ่อนไหวครับซึ่งพออารมณ์อ่อนไหวมีความ sensitive ปุ๊บสัญชาตญาณของกระต่ายอะนะเวลาที่เขาเกิดกลัวหรือวิตกอะไรสักอย่างหางเขาจะฟูออกมาและตามธรรมชาติของกระต่ายตามงานวิจัยที่เราเคยไปอ่านมานะครับได้บอกว่าพวกกระต่ายมักจะชอบหนีความรู้สึกตัวเองเสมอจะอึก็ไม่บอกจะหิวก็ไม่แสดงอาการแต่จะไปแสดงพฤติกรรมต่างๆที่มันขัดกับความรู้สึกจริงๆแทนซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับเคสของ Jax พอดีที่พี่แกนะทั้งเครียดทั้ง panic ที่เขาเกิดเผลอแสดงความเห็นอกเห็นใจให้pomni เห็นไหนจะมีเรื่องตัวเองเริ่มจะรู้สึกสนิทกับpomni มากขึ้นจนจะกลายเป็นคู่หูกันอีกความรู้สึกต่างๆเนี่ยมันทำให้สัญชาตญาณของ Jax เผยความรู้สึกที่แท้จริงออกมาครับแต่เจ้าตัวจะไม่ยอมให้ใครได้เห็นเด็ดขาดเลยพยายามเก็บซ่อนมันไว้จนหางโผล่ออกมาและเผลอๆนะกำลังจะเริ่มเปลี่ยนให้เขากลายเป็นนามธรรมขึ้นไปเรื่อยๆแล้วด้วยจากการที่ตัวเองเริ่มจะผูกสัมพันธ์กับคนอื่นทั้งที่หลีกเลี่ยงมาตลอดเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยเหมือนตอนเขากับริบบิดหรือคัฟโมกระทั่งรากาธาหรือว่าใครก็ตามที่เคยสนิทกับเขามาก่อนนั่นเองแหละครับใน อี พี นี้นะครับมีการเปิดเผยความรู้สึกจริงๆของ Jax ออกมาแบบเยอะมากๆเยอะขนาดที่pomni ยังตกใจอะว่าเราได้รู้เรื่องของ Jax เยอะเหมือนกันนะเนี่ยในตอนนี้ใช่คนดูก็อารมณ์ประมาณpomni เลยครับยิ่งเป็นตอนที่เน้นเกี่ยวกับการได้รับการยอมรับของเหล่าตัวละครในโรงละครดิจิตอลด้วยนะครับมันยิ่งเป็นตอนที่ทุกตัวละครได้คลายปมของตัวเองไม่เว้นแม้แต่ตัวเคนเองก็ยังได้รู้ว่าจริงๆหลายๆคนที่อยู่ที่เนี่ยไม่มีใครชอบหน้าเขาเลยทั้งที่ตัวเองต้องการการยอมรับมาตลอดใช่และนอกจากเคนก็ยังมีอีกหนึ่งตัวละครที่เรียกว่าแข็งที่สุดไม่ยอมรับความรู้สึกจริงๆตัวเองที่สุดก็คือ Jax นั่นเองแหละครับคือแจ็คเนี่ยเขาชัดมากๆว่าตัวเองเป็นคนที่เก็บงำความรู้สึกเอาไว้ไม่อยากบอกใครออกไปเลยจนตัวเองเก็บงำอะไรไว้ไม่ไหวอีกแล้วและก็เริ่มจะเป็นบ้ากับซีนในห้องน้ำนั่นเองซึ่งตรงนี้มันก็จะส่งผลให้ตัวของแจ็คนะครับเขากลายเป็นนามธรรมในเร็วๆนี้เร็วขึ้นมากๆคืออยากให้ทุกคนน่ะลองสังเกตดูที่ผ่านมาเรามอง Jax เป็นตัวละครประเภท troll หรือตัวละครที่ชอบแกล้งคนอื่นไปทั่วชอบบูลลี่ชอบพูดจาไม่ดีใส่คนอื่น ราวกับใส่หน้ากากเข้าหาคนอื่นตลอดเวลาและจะไม่ยอมแสดงความรู้สึกจริงๆออกมาใช่ไหมแน่นอนเราต่างก็รู้ว่า Jax เขาแกล้งทำครับเขาพยายามปั้นหน้ามาตลอดและคนที่ทำแบบนี้ส่วนใหญ่แล้วก็คือเหล่ามนุษย์อย่างเราๆที่มีปัญหาด้านสุขภาพจิตนั่นแหละครับซึ่งก็จะบ่งบอกชัดเจนว่าตัวละคร Jax เขามีปัญหาด้านจิตใจอย่างรุนแรงอันที่จริงเรายังไม่รู้ชัดๆว่าเขามีปัญหาแบบนี้มาก่อนหน้านี้หรือเปล่านะแต่ถ้าเราสังเกตจากความรู้สึกของเขาที่มีต่อริบบิทที่แสดงออกมาผ่านแววตาและท่าทางไหนจะยังมีคาฟโมที่กลายเป็นนามธรรมไปแล้วอีกแบบนี้มันชัดเจนมากว่า Jax อาจจะไม่ได้มีปัญหาเรื่องสภาพจิตใจมาก่อนยิ่งบวกกับตอนที่รากาธาชอบพูดว่าเขาทำผิดกับ Jax ทำให้สองคนไม่ถูกกันทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็สนิทกันดีด้วยก็ยิ่งชัดเจนและเห็นภาพมากขึ้นว่าตอน Jax เข้ามาถึงโรงละครดิจิตอลเนี่ยเขาไม่ใช่กระต่ายชั่วร้ายแบบนี้นะครับเผลอๆเขาอาจจะ friendly และมี energy เดียวกับปอมนี่ซะด้วยซ้ำแต่ด้วยเหตุการณ์หนักๆที่ต้องเจอมาเนี่ยเขาต้องเสียทั้งเพื่อนหรือบางคนในนั้นอาจจะเป็นถึงคนรักหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่ความสูญเสียที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็สามารถทำให้คนคนหนึ่งพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยและก็เป็นคนที่กลัวความสัมพันธ์ที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตจนตั้งกำแพงสูงลิบลิ่วแบบตัวของ Jax เองนั่นแหละครับตัวละครอย่าง Jax ที่เราเห็นมาตลอดเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบแสดงปฏิกิริยาที่น่ารังเกียจต่อคนอื่นใช่ไหมคือพยายามจะทำให้ตัวเองอ่ะดูน่ารำคาญสร้างสถานการณ์นรกให้กับเพื่อนๆเกลียดตัวเขาอยู่บ่อยๆและไม่เคยแสดงความจริงใจออกมาเลยสักครั้งคือใครเห็นตัวละครแบบนี้ก็ต้องรู้สึกแหม่งๆตั้งแต่เจอกันทุกคนแหละแต่จากเรื่องที่เราพูดไปก่อนหน้านี้นะครับมันก็เป็นเหตุผลสำคัญที่อธิบายได้เหมือนกันว่าทำไมพี่ต่ายถึงทำตัวร้ายๆแบบนี้ทำไมเขาถึงต้องพยายามผลักไสไล่ส่งคนอื่นเวลากำลังจะสนิทกันด้วยนั่นก็เพราะเขาตั้งกำแพงสูงไว้และไม่อยากให้เกิดความสัมพันธ์ใดๆขึ้นอีกเพื่อป้องกันการสูญเสียที่เขาจะรับไม่ได้จนตัวเองกลายเป็นนามธรรมนั่นเองสังเกตได้เลยตอน Jax เขามองไปที่ประตูของคุณเปล่าเขาเฉยๆมากแต่พอเริ่มมองไปที่คับโมแล้วมองไปที่ประตูของริบบิทอีกนี่ยังมีเรื่องของเขากับรากาธาเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับเห็นปะว่าความสัมพันธ์ที่จากไปของเขาต่างๆเนี่ยมันสร้างความรู้สึกผิดบางอย่างในจิตใจของ Jax ขึ้นมาจนตัวเขาเนี่ยเลือกจะถอยห่างจากทุกคนและแน่นอนการปฏิเสธความสัมพันธ์ที่ง่ายที่สุดคือการซ่อนความ nice ของเราเอาไว้ตั้งแต่แรกเพราะงั้น Jax ก็เลยเลือกจะทำตัวไม่ดีใส่คนอื่นตลอดเวลาไม่งั้นตัวเองอาจจะรับไม่ไหวและกลายเป็นนามธรรมในที่สุดนั่นเองแหละครับเห็นไหมจริงๆพี่ต่ายแกก็เป็นตัวละครที่มีหัวใจมากๆแล้วก็ไม่ได้เลวร้ายแต่อย่างใดนะครับเพียงแต่เราต้องทำความเข้าใจกับเขาสักนิดหนึ่งแม้ในช่วงแรกๆเนี่ยเราอาจจะเหม็นหน้าพี่แกสักนิดหน่อยนะครับและก็คงจะเสียดายมากๆถ้าใน อี พี นี้ไม่ได้มีการจับคู่แบบที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าคู่มันถูกจับแบบตอนแรกที่ตัวละครกำลังจะจับกันเนี่ย Jax เขาจะได้คู่กับแกงเกิลคือเรารู้แน่ๆแหละว่า Jax เลือกคู่กับแกงเกิลที่มีสภาพจิตใจที่อ่อนแอที่สุดในแก๊งก็เพราะเขาจะได้คุมได้แบบสบายๆและไม่ต้องมาห่วงเรื่องจะเกิดความสัมพันธ์ที่มันไปต่อได้อะไรด้วยเพราะแกงเกิลกลัว Jax มากๆจริงๆก็อาจจะมีความเกลียดปนมาด้วยยิ่งกับซูเบิลเองยิ่งเหม็นหน้ากันเข้าไปใหญ่แล้วก็ท่าก็หักกันไปแล้วอีกคิงเกอร์ก็เออ ไม่น่าจะเข้ากันได้ และนั่นก็คือเหตุผลที่เรื่องพยายามจะจับ pomni ให้เข้ากับ Jax เพื่อให้เกิดการตีความตัวตนของ Jax ใน อี พี นี้นั่นเองแหละครับเราถึงบอกไงมันคงจะน่าเสียดายมากๆที่สุดท้ายแล้ว pomni ไม่ได้คู่กับ Jax ในตอนนี้เราก็จะไม่ได้เห็นพวกมุมลึกเบื้องหลังของตัวละครของพี่กระต่ายคนนี้นั่นเองแหละครับผมในช่วงท้ายที่มีการเชื่อเฉือนอารมณ์กันระหว่าง Jax กับ pomni เนี่ยเราได้เห็นมุมมองของความคิดของเขาเพิ่มเติมขึ้นมากๆนะครับโดย Jax เขาบอกว่าเขาเลือกปฏิบัติกับทุกคนแบบนี้เองเขาเลือกจะมองคนอื่นในมุมนี้และทำตัวให้คนอื่นเกลียดเขาอยู่เสมอซึ่งมันไม่เพียงแต่จะทำให้เขาข่มอารมณ์ตัวเองไม่ให้ไปสนิทกับใครเพิ่มได้แล้วนะเขายังจะพยายามลดทอนความเป็นมนุษย์ของตัวเองลงอยู่ตลอดเวลาเพื่อไม่ให้ตัวเองต้องมีความสัมพันธ์ใดๆเพิ่มเติมเอาจริงถ้าเขาลบตัวเองออกและกลายเป็นตัวละครสมมุติมันดื้อๆเขาก็คงทำไปแล้วแหละเพราะมีความรู้สึกผิดบางอย่างกับริบบิดมาเสมอทั้งนี้จริงที่ผ่านมาเราจะเห็นมุมอ่อนโยนของเขาอยู่บ่อยๆนะครับทั้งเรื่องแกงเกิลชอบวาดรูปซูเบิลชอบห่วงใยคนอื่นคิงเกอร์ไม่ได้ความจำเสื่อมและลากาธาก็กลัวการถูกทิ้งเรื่องราวเหล่านี้นะครับเป็นเรื่องที่ Jax เขารู้อยู่เต็มอกเพราะเขาเนี่ยเป็นคนที่ใส่ใจคนอื่นมากๆเพียงแต่ไม่อยากแสดงออกมาและเลือกทำทุกอย่างตรงกันข้ามไปเลยปฏิเสธความรู้สึกจริงๆของตัวเองเหมือนกับกระต่ายและนั่นแหละจะเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้เขาไม่ต้องมาเสียสติจนคุมตัวเองไม่ได้เหมือนฉากในห้องน้ำอีกและแน่นอนมันก็เพื่อป้องกันความรู้สึกตัวเองไม่ให้เขาต้องกลายเป็นนามธรรมในช่วงสุดท้ายของชีวิตนั่นเองแหละครับและนี่ก็คือทั้งหมดในการพูดถึงตัวตนที่แท้จริงของ Jax ที่ถูกเปิดเผยมาใน อี พี ที่หกนี้แล้วนะครับซึ่งก็จะมีพ่วงความสัมพันธ์ลับของเขากับริบบิดเพิ่มเข้ามาอีกนิดนึงด้วยแหละยังไงก็ต้องรอเฉลยปมต่างๆที่ยังค้างคาอีกมากใน อี พี หน้ากันแล้วนะครับส่วนทุกคนล่ะคิดเห็นยังไงกันบ้างกับประเด็นนี้เม้นมาพูดคุยกันได้นะครับและถ้าเกิดข้อมูลหรือว่าหรือถ้าเราเรียกชื่ออะไรผิดพลาดตรงไหนไปพวกเราขออภัยมาณตรงนี้ด้วยนะครับและก็เหมือนเดิมนะถ้าทุกคนชอบให้เราหยิบเรื่องราวของ The Amazing Digital Circus มาเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ให้กันหน่อยนะครับและปมต่างๆที่ยังไม่ได้ถูกเปิดเผยอยากให้เราพูดถึงตรงไหนเม้นมาบวกบวกกันมาได้เลยนะครับยิ่งบวกเยอะเดี๋ยวรีบมาทำให้ดูกันนะครับส่วนใครที่หลงมาดูครั้งแรกและยังไม่เคยกดติดตามให้ Tooney Tunes นะครับฝากกดติดตามให้กันเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วยแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ